สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ แอดมินขี่รถตกถนนนะท่านผู้ชมเนาะ ขี่รถเกือบตกถนนนะท่านผู้ชม แล้วก็รถแอดมินก็ล้มเนาะรถมอเตอร์ไซค์ที่แอดมินขี่มานะท่านผู้ชมเนาะก็ เจ็บที่หัวเข่านะท่านผู้ชมเนาะก็ไม่รู้จะทำยังไงนะท่านผู้ชมดีที่ว่าไม่ตกลงไป ถนนถนนก็สูงนะท่านผู้ชมแต่แอดมินก็ เหวี่ยงตัวนะท่านผู้ชมเนาะก็เลยไม่ได้ตกลงไปข้างทางนะท่านผู้ชม แต่ตกอยู่ริมถนนนะท่านผู้ชมเนาะ ก็เจ็บหัวเข่าเลยนะท่านผู้ชมสำหรับการมาทำข่าวที่ บ้านหลักนะท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็ เจ็บหัวเข่านะท่านผู้ชม แล้วก็กางเกงยีนก็ขาดตรงหัวเข่านะท่านผู้ชมเนาะ ก็เจ็บตรงหัวเข่านะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้เนาะแอดมินก็จะทำข่าวไม่ยาวนะท่านผู้ชม พอก็จะรีบกลับบ้านด้วยนะท่านผู้ชมเนาะจะรีบไปทายาทาอะไรเนาะเพราะหัวเข่าก็เลือดออกนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาดูธูปที่แอดมินจุดไว้นะท่านผู้ชมสำหรับในวันนี้เนาะ ขอให้เข้าขอให้เฮงขอให้ปังนะครับสำหรับ เลขธูปในงวดนี้เนาะงวดที่แล้วนะท่านผู้ชมเราทำข่าวให้ช่องคนสองเลขเนาะ ไปออกทางช่องคนสองเลขนะครับไปออกตรงที่แม่ตะเคียนทองนะครับ แต่สำหรับตัวเลขในเลขธูปนั้นไม่ออกนะท่านผู้ชมงวดที่แล้วเนาะ แต่มาตามต่องวดนี้เนาะก็ขอให้เข้ากับเลขที่เราจุดธูปขอนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขตัวที่สองตัวที่สามนะท่านผู้ชมเนาะว่าจะเป็นตัวเลขตัวไหนตัวอะไรนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่สองตัวที่สามไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ ต้องขออภัยนะท่านผู้ชมเจ็บหัวเข่าจริงๆท่านผู้ชม ขี่รถมามันเกือบจะประสานงากันเนาะแอดมินก็เลยหักหลบ รถพ่วงนะท่านผู้ชมเนาะเขาก็มาอย่างเร็วเลยทีเดียวเชียว ก็ปวดหัวเข่าอยู่นะท่านผู้ชมเนาะยาก็ไม่ได้ใส่เดี๋ยวแอดมินก็จะไปใส่ยาที่บ้านนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันตัวที่สองตัวที่สามนะท่านผู้ชมเนาะแอดมินทำข่าวเสร็จก็จะรีบกลับบ้านเลยนะท่านผู้ชมเนาะ ดีที่ไม่ตกลงไปข้างทางนะท่านผู้ชมตกลงไปในถนนเนาะ ถนนก็สูงมากประมาณ สามสี่ เมตรนะท่านผู้ชมประมาณน่าจะถึงสามเมตรได้นะตรงนั้น สามสี่ เมตรเนาะ ตรงทางยูเทิร์นบ้านหลักนะท่านผู้ชมเนาะที่แอดมิน ตกลงไปเนาะ แต่แอดมินก็ตั้งสตินะท่านผู้ชมเนาะก็เลยลุกขึ้นมา แต่หัวเข่าก็ก็เจ็บหัวเข่านะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าแอดมินล้มลงไปหัวเข่ากระแทก เกือบแอดมินจะตกลงไปชั้นในข้างล่างเลยนะท่านผู้ชมนะแต่แอดมินก็มีสติเนาะก็เลยหักหลบ ก็ถือว่าเป็นความซวยนะครับวันนี้เนาะของแอดมินเนาะ แต่ก็ยังดีเนาะถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะท่านผู้ชม ดีที่เราไม่ตกลงไปเนาะ ในข้างทางตรงลงไปในถนนที่มีแต่น้ำนะท่านผู้ชมตรงนั้นเนาะประมาณ ถนนน่าจะสูงประมาณ สองสาม เมตรได้นะท่านผู้ชมตรงบ้านหลักเนาะน่าจะประมาณสองเมตรได้แหละ สองถึงสาม เมตรแหละท่านผู้ชมเนาะ สำหรับแอดมินว่ามันก็สูงลงไปทีเดียวแล้วข้างล่างก็เป็นน้ำนะท่านผู้ชม ถ้าตกลงไปนี่แอดมินคงแย่เลยนะท่านผู้ชมเนาะ แต่ยังโชคดีเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่สองตัวที่สามไปด้วยกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันนะท่านผู้ชมตัวที่สองจะเป็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะท่านผู้ชมหากคุณชอบคลิปคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่สามกันเลยนะท่านผู้ชมนะตัวที่สองก็ น่าจะเป็นเลขสี่นะท่านผู้ชมเนาะ ที่มองเห็นนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะมารอลุ้นตัวที่สามไปด้วยกันนะครับว่าจะเป็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เกือบแย่นะท่านผู้ชมขี่รถตกถนนนะท่านผู้ชมเนาะดีที่ไม่ตกลงไปข้างทางลึกๆนะท่านผู้ชม ต้องขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยดูแลนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่สามกันได้เลยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขในคลิปคลิปนี้นะท่านผู้ชม เจ็บหัวเข่านะท่านผู้ชมเนาะ ก็กลับถึงบ้านถึงจะได้ไปทายานะท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ในวัดที่ วัดบ้านหลักนะท่านผู้ชมเนาะอยู่กับแม่ตะเคียนทองที่นี่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวมารอลุ้นตัวเลขตัวที่สามกันนะครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับในคลิปคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันนะครับว่าจะเป็นตัวเลขตัวอะไรเนาะสำหรับในคลิปนี้ ออกมาครบแล้วนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขทั้งสามตัวเลยนะท่านผู้ชม ห้าสี่หกนะท่านผู้ชมเนาะ ห้าสี่สี่ห้าสี่หกหกสี่ห้าหกหกห้านะท่านผู้ชม หกกับเก้าตัวเดียวกันอย่าลืมด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ห้าสี่หกท่านผู้ชมเนาะ ห้าสี่สี่ห้าสี่หกหกสี่ ห้าหกหกห้านะครับ ขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขโชคดี ถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันในวันที่สิบหกนะครับท่านผู้ชม ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง อยู่กับแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขนะท่านผู้ชมก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่า สวัสดีครับ